ยกที่ 2 ครับ ระหว่างเพชรลำพูน หมวดดับลำปางครับ ซาเมชิมะนักมวยญี่ปุ่นครับ แม่ ยกแรกก็ 3 นับแล้วนะครับ เพชรลำพูนนั้นโดนนับก่อนแล้วมาได้ 2 นับคืนนะครับ ทั้งคู่ออกอาวุธกันไม่มาครับ แต่ออกไปแล้วมันมีผลนะครับ ออกไปแล้วนี่แม่ถึงนับเลยครับแม่ อ้าว ซาเมชิมะนี่พยายามจะยิงหมัดกัน อ้าว เพชรลำพูนตามเข้าไป เพชรลำพูนตามเข้าไป เพชรลำพูนว่าไงครับ มา เพชรลำพูนหักศอกมา ซาเมชิมะตั้งรับ เพชรลำพูนต่อย ซาเมชิมะนี่ก็ยังตั้งหลักได้ครับ เพชรลำพูน เอามาเลยครับ เพชรลำพูนขยับเข้ามา นี่เป็นยกที่ 2 อ้าว เข้า เตะ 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 กรรมการเข้าแยกครับ ซาเมชิมะทำท่าจะอ่อนแรงแล้ว เพชรลำพูนเดินเข้าไป ซาเมชิมะสวนหมัด สวนหมัดมา เพชรลำพูนก็สวนหมัดไป เพชรลำพูนต่อย อ้าว ซาเมชิมะก็มีหักศอกมา เพชรลำพูนใจก็ อ้อ ซาเมชิมะก็มีศอกเหมือนกันครับ มา เพชรลำพูนเข้าหา เพชรลำพูนสวิงหมัด ต่อยซ้าย ต่อยฮุกขวานะครับ ลงไปนะครับ ยก 2 กรรมการจับครับ กรรมการจับครับ อ้าว ก็เป็นอันว่าเพชรลำพูนหมวดดับลำปางชนะน็อกไปในยกที่ 2 ครับ ยกที่ 2 ครับ แต่โดนนับไปก่อนนะครับ ยก 1 นี่โดนนับไปก่อน ยก 1 โดนนับไปก่อน ลงแล้วครับ สำหรับซาเมชิมะครับ เพชรลำพูนชนะน็อกไปในยกที่ 2 ครับ โดนนับก่อนแล้วมาได้นับ